ยาฆ่าเชื้อเท่ากับลำไส้พัง หลายๆคนนะคะชอบซื้อยาปฏิชีวนะมากินนะ ไม่ว่าจะเป็นบางครั้งที่รู้สึกเจ็บคอ หรือว่าท้องเสียนิดหน่อยนะคะ สิ่งนี้จะทำให้ยาปฏิชีวนะทำลายเชื้อในลำไส้จนหมดค่ะ หลายๆคนก็ชอบซื้อแบบโปรไบโอติกมากินใช่ไหมคะ แต่คุณยังทำลายเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยการกินยาฆ่าเชื้อโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ พอเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้มันตายไป ก็จะมีผลทำให้บางคนเนี่ยมีท้องอืด มีอาการปวดท้องบ่อยๆนะคะ หรือว่ามีท้องเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เชื้อในลำไส้อาจจะตายหมด แต่ยังมีเชื้อบางตัวที่หลุดรอดจากยาฆ่าเชื้อได้นะคะ อย่างเช่นเชื้อที่ชื่อว่า C. diff ค่ะ เชื้อพวกนี้เนี่ยจะสามารถสร้างแบบแผ่นหนองเกาะบริเวณลำไส้ของคุณ และเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องเสียนะคะ หลังจากกินยาปฏิชีวนะได้ นอกจากนั้นในยาปฏิชีวนะนะคะ หลายๆตัวก็มีฤทธิ์กระตุ้นลำไส้ทำให้ถ่ายเหลวมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่หลังกินยาปฏิชีวนะ อาจจะทำให้คุณมีอาการท้องอืด ท้องเสีย หรือบางครั้งมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ ใครกินยาปฏิชีวนะแล้วมีผลยังไงบ้าง อย่าลืมเล่าไว้ในคอมเมนต์นะคะ ก็กดติดตามหมอเนด้วยนะ